ศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการเลี้ยงดูเชิงบวก ในการส่งเสริมทักษะชีวิต และความฉลาดรอบด้านในเด็กวัยเรียน เขตสุขภาพที่ เจ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพื้นที่เป้าหมายประกอบไปด้วย หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไร สอง โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ สาม โรงเรียนเทศบาลบ้านตูม สี่ โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวง ห้า โรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคาร หก โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม เจ็ด โรงเรียนชุมชนนาจารวิทยา แปด โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย โดยได้รับความร่วมมือจากครู นักวิชาการศึกษาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเครือข่ายสาธารณสุขระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล ที่ได้รับการพัฒนาอบรมผู้นำกลุ่ม เพื่อร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดความยั่งยืน กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการคือ ผู้ปกครองและเด็กวัยเรียน อายุ หกถึงสิบสอง ปี โดยรูปแบบการจัดกิจกรรมคือ การนำโปรแกรมฉลาดรัก ฉลาดเลี้ยง มาใช้ในการพัฒนาทักษะการเลี้ยงดูเด็กของพ่อแม่ผู้ปกครอง ให้สามารถสร้างความรัก ความผูกพัน สร้างวินัย และพัฒนาความฉลาดรอบด้านของเด็กวัยเรียนได้อย่างมีคุณภาพ โปรแกรมฉลาดรัก ฉลาดเลี้ยง ประกอบด้วย กิจกรรมฉลาดรัก กิจกรรมฉลาดเลี้ยง และกิจกรรมฉลาดดูแล ซึ่งกิจกรรมครั้งที่หนึ่ง ฉลาดรัก เป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นฝึกให้พ่อแม่ผู้ปกครอง สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับลูกหลานผ่านกิจกรรมหรือเกมที่สนุก ง่าย และนำกลับไปทำซ้ำที่บ้านได้ และใช้การเสริมแรงพฤติกรรมที่ดี เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดพฤติกรรมที่ดีต่อเนื่อง กิจกรรมครั้งที่สอง ฉลาดเลี้ยง เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้พ่อแม่ผู้ปกครอง สามารถสร้างวินัยด้วยวิธีการเชิงบวก กับลูกหลานในขณะเล่นเกม หรือทำกิจกรรมด้วยกัน กุญแจสำคัญของการสร้างวินัยเชิงบวก ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการสร้างการเรียนรู้ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างเด็กและผู้ปกครอง เพื่อฝึกให้เด็กรู้ว่าพฤติกรรมใดทำได้ พฤติกรรมใดทำไม่ได้ เมื่อเด็กทำพฤติกรรมที่ต้องการ จะใช้การเสริมแรงเพื่อให้พฤติกรรมดีเกิดต่อเนื่อง ส่วนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือไม่พึงประสงค์ ต้องอาศัยการลงโทษโดยไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งจะทำได้เมื่อผู้ปกครองจัดการอารมณ์โกรธของตนเองได้ดีและสม่ำเสมอ และกิจกรรมครั้งที่ สาม ฉลาดดูแล เป็นการผสมผสานประสบการณ์เรียนรู้จากกิจกรรมฉลาดรัก และฉลาดเลี้ยง เพื่อสร้างเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การดูแลเด็ก พ่อแม่ผู้ปกครองทุกครอบครัว มีพลังและต้นทุนประสบการณ์เลี้ยงดูลูกในบริบทของครอบครัวตนเอง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากกันและกัน จะช่วยเสริมพลัง ให้พ่อแม่ผู้ปกครองรู้สึกเป็นเจ้าของความรู้เอง เกิดการยอมรับและนำไปใช้ได้ง่าย ช่วยให้พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนำหลักการไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ เกิดการพัฒนาเด็กรอบด้านอย่างยั่งยืน
ฉันรักเธอ